เครื่องนี้มีปัญหาหนักเลยครับ วาล์วน้ำรั่ว สวิตช์ก็พัง ใช้โซลินอยด์วาล์วแทน สวัสดีครับ ทุกท่าน ผมหายไปนานแล้วครับ งานอื่นๆมีงานให้ผมทำเยอะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ได้ชมได้ติดตามกัน วันนี้กลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ซ่อมเครื่องชงกาแฟเก่า เครื่องนี้มีปัญหาหนักเลยครับ วาล์วน้ำรั่ว สวิตช์ก็พัง เจ้าของเลยตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่มาใช้ แล้วก็ส่งเครื่องเก่านี้มาให้ผมฝึกสมองลองปัญญาครับ ตอนแรกก็คิดไม่ออกว่าจะแก้ไขได้อย่างไรเกี่ยวกับวาล์วน้ำ ในระหว่างที่ผมเดินออกกำลังกายเพลินๆ มันก็ปิ๊งขึ้นมาว่าลองใช้โซลินอยด์วาล์วแทน ผมเลยเริ่มหาข้อมูลแล้วก็ออกแบบระบบน้ำ ปรับแก้ระบบไฟฟ้าเพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะสม แล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์หลักๆที่ใช้คือพวกโซลินอยด์วาล์ว สายไฟแบบทนความร้อน และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่นพวกสวิตช์ สำหรับสวิตช์นั้นผมก็ต้องซ่อมของเดิมไปก่อน เพราะหาตำแหน่งติดตั้งสวิตช์ใหม่ไม่ได้ หลังจากลงมือคิดแล้วก็ลงมือทำ แล้วก็มันก็สำเร็จเครื่องชงกาแฟกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่มีเครื่องชงกาแฟรุ่นเดียวกัน และเจอปัญหาแบบเดียวกันนี้ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ งานนี้ผมก็ต้องลองใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ดูว่าจะมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกหรือเปล่า โดยเฉพาะเจ้าซีลยางที่หัวจ่ายน้ำ อันนี้แก้ยาก คลิปนี้สั้นๆ เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ